สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาพบกับเครื่องเชื่อม อินเวอร์เตอร์นะครับ เครื่องเชื่อมตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อ NOVOARC นะครับ เป็นรหัส เป็นเครื่องเชื่อม MIG นะครับ MIG หนึ่งสองศูนย์นะครับ ก็มีการรับกันสองปีนะครับ ระบบภายในนะครับก็ เป็นระบบการเชื่อมแบบ MIG อย่างเดียวนะครับจะไม่มีระบบ เอ็ม เอ็ม เอ เข้ามานะครับ ผมเองเนี่ยกำลังมองหาเครื่องเชื่อม สักเครื่องหนึ่งมาใช้งานนะครับก็ ยังไม่เคยเชื่อมมาก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเครื่องนี้เชื่อมง่ายหรือเปล่านะครับ นี่เป็นการซื้อเครื่องเชื่อมตัวแรกนะครับแล้วก็ มาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับตัดสินใจดูว่า เรา เอ่อ เหมาะสมไหมที่จะซื้อมาใช้งานนะครับ แล้วก็ ก่อนไปชมรายละเอียดนะครับฝากกด ไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้การทำคลิป ต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชม รายละเอียดของเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องกันนะครับก็ชิ้นแรกก็จะเป็นสายกราวนะครับ แล้วก็มีคู่มือการรับประกันนะครับ ก็มีสายสะพายนะครับ แล้วก็หัวเชื่อมนะครับที่เป็น ติดกับปืน ก็มีประแจนะครับสำหรับ ขันตัวหัวเชื่อมนะครับ ขันลวดทองแดง ไปลวดเชื่อมนะครับจะเป็นแบบฟลักคอนะครับก็คือระบบไม่ใช้แก๊สนะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด มิล แล้วก็ หนึ่งกิโลนะครับ ตัวเครื่องจะมีการรับประกันสองปีนะครับแล้วก็จะมี ข้อควรระวังติดไว้ด้วยนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับเป็นช่องไว้สำหรับ ใส่สายสะพายนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสายสายไฟเครื่องแล้วก็ตรงนี้เป็น ช่องสำหรับต่อ ซี โอ ทู นะครับ ก็สวิตช์เปิดปิดครับ ด้านหน้าของเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุด ที่เราใส่สายสะพายนะครับ ก็ร้อยเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม สำหรับปรับขนาดของลวดนะครับ ว่าจะเป็นลวดขนาดไหนนะครับที่เราต้องการนะครับ แล้วก็จะมี วอลลุ่มตรงนี้นะครับสำหรับปรับไฟนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมี สายเป็นสลับขั้วนะครับ เวลาเราใช้ ลวดฟักคอ ก็จะ มาเสียบที่ขั้วลบนะครับ แต่ถ้าเราใช้เป็น แก๊ส ซี โอ ทู นะครับ เราก็ สลับขึ้นมาไว้ที่ขั้วบวกนะครับ การใส่ลวดนะครับก็จะ เป็นลักษณะของฝาบนนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับจะ ใส่ลวดได้ หนึ่งกิโลนะครับ จำกัดอยู่แค่หนึ่งกิโลนะครับ ดูลักษณะของชิ้นงานนะครับ เป็นลวดที่แถมมากับเครื่องเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็น ลวดฟักคอนะครับ ก็คือ ไม่ใช้ระบบแก๊ส ซี โอ ทู นะครับ เมื่อเราใส่ขดลวดลงไปในช่อง ตรงนี้นะครับ เราก็จะ ใส่ลวดนะครับเข้าไป ยัง สาย นะครับปืนยิงนะครับ โดยการที่เราจะเปิด ตัวนี้ขึ้นนะครับ ดันยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็ เปิด ช่องออกนะครับ แล้วก็นำลวดใส่เข้าไปตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือช่วยตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดันลวดเข้าไป อีกช่องหนึ่งนะครับ ที่อยู่ด้านหน้า อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เป็นช่องนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็ ปิดเอาไว้นะครับ ครับ ไม่ต้องให้แน่นจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดการทำงานของเครื่องแล้วก็ดึงลวดเชื่อม เข้าไปยังสายนะครับ ในส่วนของปืนตรงนี้นะครับ ให้เราถอดหัว ส่วนนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ขันตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ เราจะให้เดินลวดเข้ามาก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะ หมุนเกลียว หัวเชื่อมอันนี้กลับเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราใช้ประแจที่เขาแถมมาให้ได้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับขัน ตัวนี้นะครับ ขนาด ศูนย์จุดแปด มิล ต่อไปเราก็กดกดเดินลวดนะครับ สังเกตว่าลวดเชื่อมก็จะ ค่อยๆหมุนนะครับแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ลวดเชื่อมก็ โผล่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาส่วนของตัวนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ในส่วนของหัวนี้นะครับเรา จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าเราใช้การเชื่อมแบบฟลักคอนะครับ ก็ถ้าใส่ไว้ก็ได้นะครับแต่ ในขณะที่เราเชื่อมเนี่ย ก็อย่าให้ ปืนมันไปจี้กับ วัสดุชิ้นงานของเราเยอะนะครับ ไปหน้าเครื่องนะครับการเชื่อม เราก็จะกดปุ่มนี้นะครับเพราะว่าเราใช้ลวดขนาดลวดที่เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ ก็เลือกมาที่ ศูนย์จุดแปด นะครับเป็นฟลักคอนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการปรับแอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อสายจัมป์ตรงนี้นะครับเราจะ ไปเสียบไว้ที่ขั้วลบนะครับ ส่วนสายกาวนะครับเราก็จะมา ไว้ที่ขั้วบวกนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปลองเชื่อมดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเชื่อมดูนะครับตอนเปิดเครื่องนะครับก็จะมี ระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับ เ, เวลาเราปิดเครื่องเนี่ย ตอนนี้เปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องให้ดู อันนี้ผมปิดแล้วนะครับ เครื่องก็ยังทำงานต่อไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัดระบบนะครับเป็น ระบบป้องกันไฟกระชากเวลา ไฟดับหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเปิดเปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมจะปิดเครื่องนะครับ การใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบการเชื่อมให้ดู ผมเองก็ยังไม่เคยเชื่อมมาก่อนนะครับ เพิ่ง ตัดสินใจซื้อเครื่องเชื่อม เพราะ เห็นว่า หลายๆท่านบอกว่าเชื่อมง่ายนะครับ งั้นเครื่องนี้พอเราเปิด เครื่องเชื่อมเนี่ย ผมก็จะตั้ง ไฟเนี่ยนะครับ ไว้ที่ standard ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ น่าจะขึ้นอยู่กับ ขนาดของเหล็กด้วยนะครับ ว่า ถ้าเหล็กหนาๆเนี่ยเราก็สามารถเร่งไฟ ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อม สองค่าตรงนี้นะครับ ค่า standard นะครับ แล้วก็ปรับลดลงมาอยู่ที่ ประมาณ สิบโมงนะครับ สิบโมงเช้า แล้วก็เที่ยงนะครับ เดี๋ยวไปดูการเชื่อมกันเลยครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ครับเรามาสรุปการใช้งานของเครื่องนี้นะครับ ก็สรุปว่ามันใช้ง่ายนะครับ อันนี้เป็นการเชื่อม เอ่อผมเชื่อมครั้งแรกนะครับ นี่ไม่เคยเชื่อมมาก่อน ก็ ถ้าเชื่อมไม่ดีกว่านี้ก็ต้องต้องฝึกเชื่อมนะครับ แนวองศาของปืนอะไรเงี้ย ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับกับแนวเชื่อมนะครับ แต่ว่ามันก็เชื่อมง่ายจริงๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่สนใจกำลังมองหาเครื่องเชื่อมอยู่ก็ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาใน Shopee เนี่ย ราคาอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ของร้านค้าเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ที่เพื่อนๆตัดสินใจ มองดูว่าความคุ้มค่ามีไหมนะครับ แล้วก็ เราจะซื้อเครื่องเชื่อมตัวแรกเนี่ย คุ้มกับเม็ดเงินหรือเปล่านะครับ ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ